เพื่อนๆอย่าลืมไปยืนยันตัวตนในแอป Shopee กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ Shopee Pay นะครับอย่าลืมไปยืนยันตัวตนกันด้วยนะ เดี๋ยวจะใช้งาน Shopee Pay ไม่ได้นะครับเขากำหนดเนี่ยให้เรายืนยันตัวตนนะครับภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับการยืนยันตัวตนนะครับก็คือการสแกนใบหน้านะครับถ้าเพื่อนๆเห็น pop-up ที่มันเด้งมาแบบนี้เนี่ยให้เพื่อนๆแตะที่คำว่าสแกนหน้าตรงนี้กันได้เลยนะครับและต่อจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับอ่านข้อความนะครับหรือว่ารายละเอียดกันให้เรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนถัดมานะครับมันจะมี checkbox ที่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเป็นกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะให้เพื่อนๆแตะที่ checkbox ตรงนี้นะครับและต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับแตะที่คำว่าถัดไปได้เลยนะครับต่อจากนั้นเขาจะให้เรานะครับเริ่มการยืนยันตัวตนใบหน้านะมันจะมีปุ่มด้านล่างนะครับเริ่มการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการแตะตรงนี้เข้าไปได้เลยนะต่อจากนั้นเพื่อนๆก็สแกนใบหน้าให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะทำการสแกนแป๊บหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วด้านบนมันจะแสดงแจ้งเตือนนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยยืนยันตัวตนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับจะมี pop-up เด้งแบบนี้นะแล้วก็ด้านล่างนะครับมันจะมีคำว่าตกลงนะครับเพื่อนๆก็แตะที่คำว่าตกลงได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนในการยืนยันตัวตนของ Shopee Pay นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมไปยืนยันตัวตนกันด้วยนะเพราะเดี๋ยวมันจะใช้ Shopee Pay Later ไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นบัญชีที่เชื่อมโยงกันนะครับสำหรับ Shopee Pay Later นะครับเพื่อนๆได้วงเงินกันเท่าไหร่นะครับอย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ